ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรไทย กรุงสุโขทัย ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ ราชธานีส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ จึงต้องมีการขุดสระหรือตระพัง และสร้างสรีดภงส์หรือทำนบกั้นน้ำ ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ ในด้านภูมิศาสตร์ สุโขทัยถูกตั้งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัย เพราะเคยเป็นเมืองสำคัญมาก่อนในการสถาปนาอาณาจักร จึงถือเป็นเมืองที่มีการพัฒนาทางการเมืองมานานแล้ว กรุงศรีอยุธยา ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงศรีอยุธยาได้รับการสถาปนาขึ้นบนสถานที่ที่มีความเหมาะสมทางภูมิศาสตร์ คือ ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีพื้นที่ราบลุ่มกว้าง มีแม่น้ำไหลผ่านสามสาย ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอู้ข้าวอู้น้ำ เส้นทางคมนาคมทางน้ำ ทำให้ติดต่อกับหัวเมืองได้สะดวก ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ กรุงสุโขทัยมีการพัฒนามาจากอาณาจักรละโวและสุพรรณภูมิ บริเวณเกาะเมืองอยุธยา มีการตั้งชุมชนมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงธนบุรีเป็นราชธานีที่ตั้งขึ้นในช่วงที่บ้านเมืองยังไม่มั่นคง ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้ทรงเลือกธนบุรีเป็นเมืองหลวงเพราะกรุงศรีอยุธยาเสียหายอย่างหนัก ยากจะบูรณะ ส่วนกรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็ก เหมาะกับสภาพเหตุการณ์ขณะนั้น รวมถึงมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีและเหมาะสม กรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีที่ตั้งขึ้นใหม่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีความเหมาะสมกว่ากรุงธนบุรีเพราะมีพื้นที่กว้าง และมีที่ตั้งที่ดีในการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ เพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวไทย ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ บริเวณที่ตั้งพระบรมมหาราชวังเดิมมีเพียงชุมชนชาวจีนตั้งอยู่ ทรงสร้างเมืองใหม่โดยลอกแบบพระบรมมหาราชวังมาจากกรุงศรีอยุธยา